สวัสดีครับ น้องๆนะครับผมแฟนคลับทีม KOTH หรือ King of the Hill ทุกท่าน วันนี้พี่แบงค์นะครับผมเป็นผู้จัดการทีม KOTH วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พอดีว่า จะประกอบคอมเครื่องเล็กๆสักเครื่องหนึ่งให้ที่บ้านนะครับ เป็นเครื่องเอาไว้ใช้ทำงานสำหรับออฟฟิศเล่นเกมออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยไหนๆก็ประกอบแล้วเลยรู้สึกว่าอยากจะ มาสอนน้องๆว่าเฮ้ย อยากประกอบคอมประกอบยังไงนะครับ บางคนอาจจะประกอบเป็นอยู่แล้วแหละ ก็พี่คงไม่สามารถไปสอนจระเข้ว่ายน้ำได้นะครับ แต่ก็เอาไว้สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากลองของอยากลองวิชานะครับ ก็อาจจะลองซื้อเครื่องเล็กๆมาลองประกอบเล่นๆดูที่บ้านเองก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่พี่แบงค์ใช้ในวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค ตัวแรกครับผมที่ทุกคนต้องมีนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ก็คือเจ้า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับผม แต่เนื่องจากว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่บ้านพี่นะครับ พี่ก็มี ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ ตัวนี้เป็น Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับผมก็เป็น Socket เก่าก่อนปัจจุบันนะครับ ก็แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ถัดมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถใส่การ์ดจอไม่สามารถใส่นู่นใส่นี่ได้นะครับ ก็คือเจ้าเมนบอร์ด โดยตัวนี้นะครับผมพี่ก็เลือกเป็น Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ เป็น Gigabyte นะครับ เอช หกหนึ่ง เอ็ม ขีด เอส สอง พี อาร์ สาม นะครับ ชื่อยาวมากๆเลย ก็อันนี้เป็น เป็นเมนบอร์ดแบบไมโครนะครับ ก็คือเป็นตัวเล็กนะครับผม ก็ใส่แรมได้สองสล็อตนะครับ ก็ใส่ วี จี เอ ได้หนึ่งสล็อตที่ พี ซี ไอ Express นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็น Sound สองจุดหนึ่ง นะครับ มี วี จี เอ มี ยู เอส บี สาม มาให้สองสล็อตนะครับผม โอเค อันนี้เป็นเจ้าเมนบอร์ดที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ ถัดมานะครับ แรม คอมบ้านเนาะ ไม่ได้หรูอะไรมากมาย อันนี้เป็น สี่ กิก Kingston ธรรมดานะครับ ดี ดี อาร์ สาม นะครับผม ถัดมา การ์ดจอตัวเล็กๆ น่ารัก อันนี้เป็น Gigabyte หกหนึ่งศูนย์ นะครับ หกสิบสี่ บิต สอง กิก นะครับผม ก็หลักๆ พอดีว่าที่บ้านพี่นะครับ ก็แค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ สบายๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดจออะไรแรงๆมากนะครับ ปั๊บ ถัดมาครับผม ถ้าไม่มีเจ้านี่ ก็ไม่สามารถ โหลดเกม ดูหนัง ฟังเพลงใส่ข้อมูลอะไรได้เลย เจ้าฮาร์ดดิสก์นะครับ โดยวันนี้ที่พี่ใช้ฮาร์ดดิสก์ก็เป็น หนึ่ง ที บี Blue นะครับผม จาก Western นั่นเอง ถัดมา sink เนื่องจากว่า Core ไอ สาม ตัวนี้เหลือแต่ ซี พี ยู sink มันพังไปแล้วนะครับ พี่ก็เลยต้องไปเลือกเจ้า sink ตัวนี้มาครับผม เป็น Cooler Master นะครับ ก็ตัวนี้จะให้ความเย็นนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า sink เดิมๆนะครับผม อ่า แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่กัน ถัดมาครับ ขี้เกียจต่อสายแลนนะครับ ก็ใช้เป็น D-Link นะครับ ตัวผมเป็นตัว Wireless เอ็น สามร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบในเครื่องนี้ด้วย แล้วก็ พัดลมสองตัวนะครับของเหลือที่บ้าน power supply หนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆไม่รวมเจ้าเคสตัวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาประกอบกัน โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันทีละชิ้นเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็มาใส่เจ้าตัว ซี พี ยู กันก่อนนะครับโดยวิธีการก็เปิดล็อกนะครับแล้วก็เจ้าตัวฝาตัวดำออกนะครับ จะเห็นได้ว่าแผงเนี่ยมันจะมีเป็นลายของมันนะครับเราก็สังเกตได้จากขั้วตัวนี้นะครับมันจะล็อกพอดีพยายามใส่ดีๆนะครับไม่ได้อย่าฝืนเพราะถ้าขางอมาพังครับอ่าถ้ามันพอดีมันจะล็อกแบบนี้พอดีนะครับขยับไม่ได้ แล้วก็ปึ๊บ ล็อกลงไป นะครับแรม ใส่ง่ายครับเราดูก่อนว่าตัวไหนนะครับเป็นพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองนี้จะเห็นได้ว่า ดี ดี อาร์ สาม นะครับขีดหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับสล็อตที่หนึ่ง ใส่ไป นะครับ ปึ๊บดังก๊อกเสร็จละแค่นี้นะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้แอบศึกษาคู่มือมาว่าเจ้า sink ตัวเนี้ย Cooler Master ตัวเนี้ยมันประกอบยังไงนะครับผมก็แอบประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง sink แต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันประกอบไม่เหมือนกันนะครับมีวิธีการใช้งานไม่เหมือนกันก็ ใครอยากจะประกอบพวก sink ชุดระบายความร้อนด้วยตัวเองนะครับก็แนะนำให้ไป อ่านคู่มือเอานะครับเพราะว่าอันนี้พี่คิดว่าคงสอนไม่ได้นะครับโอเคถัดมาครับนี่ในชุดจะมีซิลิโคนมาให้นะครับอันนี้เป็นซิลิโคนจาก Cooler Master นะครับหยอดไปที่ตัว ซี พี ยู นะครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณเม็ดถั่ว ฟวบเยิ้มๆหน่อยนะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็ นะฮะแล้วก็ประกบไปด้านหลังนะครับอันนี้พี่ต่อเรียบร้อยหมดแล้ว ปกติแล้วรูตรงนี้มันจะเป็นรูไว้สำหรับพัดลม ซี พี ยู เดิมๆนะครับแต่เนื่องจากว่าพัดลม ซี พี ยู พี่เนี่ยหมดสภาพไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถัดมานะครับก็ ประกอบครับประกอบเข้าไป ฟอบ ว้า นะครับ แบบนี้แล้วก็น็อตที่เขาให้มานะครับ ขันไปเลยครับ ขันทั้งสี่ข้างนะครับผม สวป ขันแน่นๆไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวหน้าสัมผัส ซี พี ยู กับตัวพัดลม จะไม่ประสานกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเกิดความร้อนแล้วไม่งั้น ซี พี ยู จะไหม้ได้นะฮะสภาพพี่ตอนนี้เหงื่อแตกพักๆเพราะว่า อากาศร้อนมากนะฮะเขาไม่ให้พี่เปิดพัดลมนะฮะเดี๋ยวเสียงเข้าใหม่นะครับบังเอิญว่าบ้านจนไม่มีแอร์นะครับ โอเค ตัวสุดท้าย มือก็ใหญ่เหลือเกินนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับ มันจะมี เป็น pin power มาให้นะครับ ตรงนี้ก็สิ่งที่เราต้องหานะครับ ซี พี ยู fan นะครับ บนเมนบอร์ดเนี่ยจะมีตัว ไฟเลี้ยงบนบอร์ดที่เรียกว่า ซี พี ยู fan นะครับ ซึ่งแต่ละบอร์ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันสังเกตนะครับ จะมีคำว่า ซี พี ยู fan นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็แกะออกมาครับ รู้สึกเหมือนตัวเองใส่กลับด้านยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ลืมมองไปว่าเจ้า power ซี พี ยู fan เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับ เราก็หลบๆไป ซึบ เสียบลงไปครับผม แค่นี้นะครับ เราก็ติดตั้งชุดซิงค์ระบายความร้อนเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้คอมเรา ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผม โอเค แล้วนี่ก็คือเจ้าเคสของพี่นะครับ ก็เฮ้ย เคสตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะ แม่งมี ยู เอส บี สี่ รู มี ยู เอส บี สาม ด้วย นะครับ ก็เป็นเคสเล็กนะครับผม ของยี่ห้อ Aerocool นะครับ ปึ๊บ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มี power supply มาให้นะครับผม ก่อนอื่นครับ ก่อนจะทำประกอบคอมนะครับ แก้ผ้ามันก่อน อย่างแรกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เจ้า power supply นะครับ ก็เคสของพี่ตัวนี้นะครับ เป็นใส่เป็น power supply บนนะครับ ก็ประกอบไปอย่างนี้ให้พัดลมอยู่ข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่ามีพัดลมนะครับ อย่าไปพัดลมทิ่มบน เพราะแม่งจะระบายความร้อนไม่ได้นะครับ ปึ๊บเสร็จนะครับ ก็พอดีว่าบ้านพี่มีน็อตกระดุมเยอะนะฮะ ก็ขันน็อตไปไม่มีอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบคอมเข้าเครื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องนี่ครับเจ้า backplate ตัวนี้นะครับผม ยัดลงไปด้านหลังนะครับ โดยเราจะดูว่าอันไหนอยู่บนอันไหนอยู่ล่างนะฮะนี่ฮะเทียบจากตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวรูหัว ยู เอส บี แล้วก็ ตัวหัว พี เอส ทู นะครับ ที่ไว้เสียบกับเจ้าเมนบอร์ดกับเมาส์นะครับ จะอยู่ข้างบน กดลงไปครับ ให้ดังป๊อก นี่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมา เจ้าพระเอกของเรานะครับเมนบอร์ดยัดลงไปครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นเกลียวทองเหลืองอยู่ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ยึดกับเมนบอร์ดนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เมนบอร์ดจะมีรูพี่ขอแนะนำนะครับ มันจะสามารถโยกได้ โยกให้พอดีกับตัว เมนบอร์ดของเรานะฮะให้มันพอดีกับตัวพอร์ตตัว หัวทองเหลืองพวกนี้นะครับ ถัดมาครับ เราก็นี่เลย ขันน็อตครับ ขอแนะนำว่า ให้ขันน็อตทุกตัวนะครับ เพราะอะไร ถ้าเราขันน็อตไม่ครบเนี่ยเมนบอร์ดเรานะครับ จะแอนได้ นะครับผมคลายจอโอเค มีน็อตกี่ตัวนะครับ ที่ต้องยึดกับเมนบอร์ด ขันลงไปให้หมดครับผม ถ้าขันไม่หมดระยะยาวเนี่ยเมนบอร์ดเราจะแอนนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้มีปัญหาการใช้งานหรอก แต่ว่ามันก็จะผิดรูปนะครับ แล้วก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ขันตึงๆนะครับ ก็ให้มันตึงพอดีพอดี นะครับผม ตัวนี้ใช้ทั้งหมดหกตัวนะครับ โอเค ปึ๊บ ถัดมาครับก็เราจะมาประกอบพวกการ์ดจอนะครับ ตัว wireless card กันนะครับ โอเค วิธีทำทำยังไงนะครับ ด้านหลังเคสเนี่ย ถ้าเป็นเคสรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ตรงนี้มันจะออกง่ายนะครับ แต่ว่าอันนี้โอเค ด้วยความที่ว่าตัวเคสมันราคาไม่แพงมากนะครับ เราก็ต้องใช้พลังนิดนึง นะฮะ ก็โยกหักออกมาได้เลยนะฮะ อ้าวชิบหายละหักผิดอันนะฮะ อ่า ประกอบลงไปนะครับ การ์ดจอ เสียบเข้าไปที่ พี ซี ไอ สีฟ้าตัวนี้นะครับ ดังบล็อก โอเค ดังบล็อกเสร็จปุ๊บ อย่าลืมขันน็อตทุกครั้งนะฮะ เพราะว่า ถ้ามันโคงเขงแล้วมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูวิธีการประกอบสายนะครับ ที่จะทำให้เจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ มันสามารถเปิดสวิตช์นู่นนี่นั่นแสดงสถานะได้นะครับ รวมถึงต่อหูฟังนะครับ ต่อ ยู เอส บี ด้านหน้าได้ มาดูกันที่ตัวเมนหลักตัวแรกเลยครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น ตัวสายที่ control ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม Power Power แอล อี ดี นะครับ ก็คือแสดงสถานะการเปิดเครื่อง แล้วก็ เอช ดี ดี แอล อี ดี ก็คือแสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์นะครับ โดยวิธีการเนี่ยเราก็เสียบไปบนเมนบอร์ดนะครับ โดยหลักการก็คือเอาสายที่เป็นสีนะครับ สีสีเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะอันไหนก็แล้วแต่เราก็เสียบไปบนเมนบอร์ดครับ โดยที่เมนบอร์ดแต่ละตัวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถอ่านได้นะฮะจากตัวเมนบอร์ดเลยนะครับผม โอเค ขออนุญาตใส่สายแป๊บหนึ่งนะครับ สายด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเรามาดูเส้นต่อไป อันนี้นะครับสายเส้นสีฟ้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัว control ยู เอส บี ด้านหน้านะฮะก็จะเป็น ยู เอส บี สาม แล้วก็เป็น ยู เอส บี สอง ธรรมดานะครับ โดยก็เสียบไปตรงๆครับผม จึ้งนะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี สอง นะครับ โอ้โห มันออกแบบมาไงวะเนี่ย สั้นมากเลยสาย ช่างแม่งแล้วกันครับ นะครับ ถัดมาเป็นสายอะไรเอ่ย ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เป็น เอช ดี ดี Audio นะครับ ก็คือตัว Control ที่เสียบหูฟังเสียบไมค์ด้านหน้านะครับ ก็เสียบไปครับที่ F Audio แบบนี้นะครับ พยายามดูขาดีๆนะฮะ จะเห็นได้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเขี้ยวอย่างอันเนี้ยจะไม่มีหลุมอยู่อันนึง เราก็ดูอย่าเสียบผิดรูนะครับ ไม่งั้นขางอครับผม ต่อมานะครับเป็น ยู เอส บี สอง นะครับผม เช่นกันนะครับ เสียบเข้าไป อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อะไรวะเนี่ย ยู เอส บี สอง เช่นกันนะครับ ก็เสียบไปอีก โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็เสียบสายคอมพิวเตอร์ด้านหน้าเรียบร้อยหมดละนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่เจ้าตัว wireless นะครับ ที่ตอนแรกยังไม่ใส่ wireless เลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียบยาก เสียบสายยากนะครับผม โอเค ครับ ยึดน็อตครับผม เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยว ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ อ่ะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะฮะ อย่างเคสตัวนี้ นะครับ ก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปตรงนี้เลย นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ น้องๆ อย่าลืมขันน็อตนะครับ เด็กๆ เรามาใส่อะไรง่ายๆกันก่อน เดี๋ยวไอ้เรื่อง power power เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กัน แนะนำอย่าขี้เกียจยึดน็อตทุกตัวนะครับ ยิ่งคอมพิวเตอร์แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่กุกกักกุกกักเนาะ เวลาเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายอะไรแบบนี้มันก็จะได้ไม่มีปัญหาครับ นะครับผม แล้วก็ ดี วี ดี ROM นะครับ ทำยังไง เอามันออกมาครับ ไอ้ฝาเคสด้านหน้าเนี่ย อ่ะ
มันช่างแข็งซะเหลือเกิน เอาเอา
ไม่เป็นไร แกะยากใช่ไหม ลือแม่งเลย นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก กดมันออกมาครับ อ่าเฮีย ขออนุญาตนะฮะ มีคำหยาบนะฮะ เป็นคน โอ้ยยา
โอ้ยยา
โอ้อันนี้แกะยากว่ะ เคสนี้ โอเค เรียบร้อย นะฮะ แล้วก็ ตบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ ยัดไปครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ก็ด้วยความที่ว่าเคสตัวนี้มันง่ายล็อก ดี วี ดี ก็ ไม่ต้องขันน็อตนะฮะก็แค่ อย่าลงมาล็อกเสร็จแล้วครับผมถัดมาครับก็เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการประกอบ power supply นะครับไอสาย งูเกงกองที่แม่งยาวเฟ้ยขนาดนี้มาดูกันที่สายแรกครับอันนี้คือสาย main power นะฮะ สาย main power พี่คิดว่ามันใส่ง่ายอ่ะเสียบจิ้มไปง่ายๆเลยฮะที่พอร์ตขาว บนเมนบอร์ดมีอยู่ตัวเดียวครับ นะครับ กดให้ดังปล็อกนิดๆนะครับผม สายถัดมานะฮะที่เราต้องรู้กันก็คือ สายของตัวอันนี้เป็น ซี พี ยู อ่าไฟนะครับที่ไว้สำหรับเลี้ยง ซี พี ยู นะครับผม ไฟสำหรับเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัว มันจะใกล้เคียงกับตัว power ของการ์ดจอนะฮะแต่ว่าถ้าการ์ดจอมันจะเป็นหกแบบนี้แต่ว่า ซี พี ยู เนี่ย ถ้าเป็นบอร์ดเล็กใช้สี่ถ้าเป็นบอร์ดใหญ่ใช้แปดนะครับก็อันนี้ของพี่เป็นบอร์ดเล็กนะครับพี่ก็ใช้แค่สี่นะครับผม ขออนุญาตดูพอร์ตนิดนึง โอเคครับ ก็เสียบไปนะฮะแต่ให้มันดังป๊อกเหมือนเดิม นะครับ ถัดมาครับผมก็เป็นพวกไฟเลี้ยงต่างๆนะฮะ ก็ หลักๆที่เราใช้กันนะฮะก็โอเคแหละตัวแรกนะครับ SATA นะครับ อันนี้เป็น power SATA นะฮะก็พี่เสียบไปที่ ตัว ดี วี ดี ROM นะฮะอย่าลืมเสียบนะครับเพราะว่าถ้าไม่เสียบแล้วพี่ไม่แม่งสาย power แม่งไม่ติดวะอะไรแบบนี้นะฮะก็จะ บ่นกันได้นะครับผม โอเค ถัดมาครับก็ โอ้ยไฟลง ถัดมาครับก็เป็น power ของ hard disk นะฮะ เสียบไป เนื่องจากว่าตอนนี้สายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พี่ขออนุญาตอย่างนี้ก่อน พี่เป็นคนไม่ค่อยชอบสายรกๆนะฮะขออนุญาต เอาฮาร์ดดิสก์ออกก่อน นะครับ ขออนุญาตจัดสายแป๊บนึง อย่างที่บอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบรกๆเท่าไหร่ขออนุญาต ถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะฮะเพื่อจัดสายนิดนึง พี่ก็ใช้ cable tie ละ
อะไรคือ cable tie ครับ
บางคนก็เรียกหนวดกุ้งนะบางคนเขาก็เรียก cable tie จะให้บอกไงดีว่าอะไรคือ cable tie เอาเป็นว่าที่ไว้ล็อกสายไฟแล้วกันเรียกง่ายๆ โอ้ย เคสมัน มือใหญ่ฮะแต่เคสมันเล็กไปนิดหนึ่ง การจัดสายที่ดีนะครับ มันก็จะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรอะระบบระบายความร้อนในเครื่องนะครับ มันก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นแหละ หลังจากที่เมื่อกี้นะฮะพี่อยากบอกว่า ไม่ค่อยชอบกับสายที่รกเท่าไหร่ แอบหนีไปตัดสายมา ไปจัดสายนะฮะ มาดูกันสภาพ ตอนนี้เรียมเละเลไหลนะครับผมก็ประกอบฮาร์ดดิสก์เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ ก็สไตล์การจัดสายเนาะแล้วแต่ใครชอบนะฮะชอบอะไรยังไงแต่ว่าถ้าเป็นตัวพี่เนี่ยโดยส่วนตัวนะฮะไม่ค่อยชอบสายรกๆเท่าไหร่ แต่สำหรับเจ้าเคสตัว Aero Cool ตัวเนี้ยพี่จัดได้เท่านี้แหละเพราะว่าเนื่องจากว่า มันไม่ได้มีด้านหลังให้พี่ซ่อนสายมากนักนะฮะก็ ทำได้เท่าที่ทำนะฮะแต่ว่าก็จะพยายามจัดให้มัน รกน้อยที่สุดนะครับโดยที่เมื่อกี้ตอนที่พี่จัดสายเนี่ยพี่รู้อยู่แล้วว่าพี่จะต้องมีฮาร์ดดิสก์นะฮะพี่ก็ เผื่อไว้แล้ว นะครับ เช็ด นี่เผื่อแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนอึ๊บ ดึงอะดึง แอบเผื่อไว้แล้วนิดๆนะครับโอเค ครับผม เรียบร้อยนะฮะก็เบื้องต้นถัดมาฮะก็จะเป็นในเรื่องของ สาย SATA นะครับโดย SATA เนี่ยต่อยังไงนะฮะถ้าลองซูมกล้องเข้ามาที่เมนบอร์ดดีๆนะครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการทำงานของเจ้าเมนบอร์ดเนี่ยมันจะมี SATA ไม่ใช่ว่าเสียบรูไหนก็ได้นะ โดยส่วนตัวพี่เมนบอร์ดมันจะ detect นะฮะว่าเอ้ยจะให้ตัวไหนเป็นตัวแรกอ่านตัวหนึ่งตัวสองนะครับโดยอันนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะฮะศูนย์ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมพี่ก็จะเสียบให้เจ้าศูนย์เนี่ย เป็นฮาร์ดดิสก์ของพี่นะครับ เพราะเพื่อที่เวลามันเรียกข้อมูลนะฮะมันจะได้เรียกได้ไวสุดนะครับ ส่วนเบอร์สองนะฮะ เบอร์หนึ่งนะครับถัดมาพี่จะให้เป็นเจ้า เจ้าตัว ดี วี ดี ROM นะครับ โอเคครับผมสำหรับการประกอบคอมพิวเตอร์ก็ประมาณนี้แหละเนาะไม่ ไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายแต่ก็ต้องใช้ความ ค่อยๆศึกษาไปครับตอนแรกพี่เองพี่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเด็กๆซนชอบรื้อชอบแงะนะฮะก็เดี๋ยว ขออนุญาตหลังจากที่ประกอบเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาต เก็บให้มันหายโป๊ก่อนนะครับผมโอเค โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการประกอบคอมแบบบ้านๆแล้วก็ง่ายๆแบบเบสิกนะครับผมที่แม้ว่าน้องๆหลายคนจะเป็นอยู่แล้วแหละหรือไม่เป็นก็ดีพี่คิดว่าคลิปนี้น่าจะให้ความรู้กับน้องๆนะครับที่อยากจะลองประกอบคอมอยากรื้ออยากแงะอยากงัดนะฮะหรือว่าอยากจะอัปเกรดด้วยตัวเองเนี่ย ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ ท่านแรกเลยก็คือ SteelSeries ประเทศไทยนะครับผมต่อมานะครับก็เป็นจอนะครับผม เอ โอ ซี Monitor นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านอินเทอร์เน็ตขั้นเทพนะครับ Shooter Cyber Cafe และ G-Speed นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตฝากเพจนะครับแฟนเพจ koth dot king of the hill นะครับผมก็อันนี้เป็นเพจสังกัดของเรา King of the Hill นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆที่อยากซื้อ Gaming Gear หรือว่าอยากปรึกษาเรื่องสินค้า ไอ ที เรื่องเทคนิคต่างๆนะครับสามารถกดไลค์ได้ที่แฟนเพจใหม่ของพี่เช่นกันนะครับเป็น koth dot shop นะครับก็สามารถซื้อ Gaming Gear ซื้อพรีเมียมซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี Channel ครับ ฝากกดไลค์ KOTH Channel ของเราไว้ด้วยนะครับคิดว่าคลิปของเราน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆได้ไม่มากก็น้อยครับผมวันนี้นะครับพี่แบงก์ก็ เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะฮะก็เหงื่อซิกมากๆวันนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับหล่น <laughs> สวัสดีครับ